ประมงศึกนะครับยิงปลานะครับไม่ได้กู้ชาติขนาดนั้นหรอกพูดไปงั้นแหละให้มันเวอร์ ยิงปลา ขออนุญาตลดเสียงเกมหน่อยนะดังเหลือเกินเดี๋ยวจะแตก เงียบเลยครับไม่ค่อยมีใครจะหูย ไอ้นี่ยิงปุ๊บได้ปั๊บเลยว่ะ ที่โกงเกิน ยิงราชานะ นี่ผมสนิทกับราชาอยู่แล้วเนี่ย โอ้เตรียมกันไว้แล้วเฮ้ยราชาเดี๋ยวเรามายืมนายนะปุ๊บนายกระจายกระจายให้เราเลยนะแบบหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอย่างเงี้ย เป็ดเยอะ0.3โอ้แบบ0.3แต่มันได้เยอะว่ะ
เจ้าคู่ควร
ตายนะ นี่ไงผมได้บ้างเลยโอ้ยปลากำลังมาเลยไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วไอ้ยักษ์
สายฟ้าจงลงมา
กามตีปลา โอ้ยเปล่าเนี่ย อ๋ออีกตะบองได้ปะล่ะ
เจ้าคู่ควร
ใครได้โอ้มันได้ว่ะ โอ้แล้วดีดูตอนมันได้ดู มันก้าวซะเหลือเกินไอ้สอง ต้องอย่างนี้
องค์ราชา จากองค์ราชา
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเดี๋ยวนี้เบิ้ลเดี๋ยวนี้ อีกได้ปะล่ะ อีกได้ปะล่ะ เอาเดี๋ยวอยู่อีก สวยงาม ทำไรนะตอนนี้ฮะ เป้าหมายวันนี้นะครับ สัก 1,000 นะครับกำลังสวย ไม่ต้องเล่นมากครับไม่ต้องเล่นเยอะครับเอาแค่พอให้มันเป็นไปได้ครับ คุณเอามา500คุณจะเอาของเขากลับไปเป็นหมื่นเนี่ยว่ามันยากเกินไป คุณเอามา500คุณเอากลับสักพันนะมันพอเป็นไปได้
ราชจิตจากองค์ราชา
แต่ดูอย่างผมดิเอามา500นานๆเดี๋ยวออกไปดี บางวันก็ไม่ได้ออกเลย เห็นไหมหายไหมนะ
เจ้าคู่ควร
ตูม กูจอบ อย่างนี้ดิพอคุ้มหน่อย แต่เมื่อกี้โอ้โหปลาไม่เหลือเลยเงี้ย ไม่อยากยิงเลยปลาพวกนี้ เห็นแบบพอดีโอเคโอเค ถูกไหม โดนก็ได้ตังค์ไม่โดนก็ไม่เป็นไร ยิงไปงั้นนะ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ยิงไปก่อน ยิงไปก่อนพ่อสอนมาเลย พ่ออะไรวะ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย
หยุดนะ
ถูกนะ ไม่คุ้มเลย
ไม่นะ
ไม่นะ ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ ไม่ได้นะครับ ม้วนแรกผ่านไป ม้วนสองยิงต่อนะครับได้ปะได้ปะ ไม่ได้นะครับไม่แตกนะ แตกปะล่ะ แตกปะล่ะ ไม่แตกนะครับ
อะไรจะหยุดยั้งองค์ราชา
แตกปะแตกปะ ไม่แตกนะหมดไป200แล้วครับยังไม่แตกเหี้ยอะไรเลยครับ
ควรได้รับหมวอะไรจะหยุดยั้งองค์
นี่ยิงแต่ราชามังกรเนี่ยครับนี่แม่งไม่ค่อยได้เรื่อง
สมควรได้รับหมว
เห็นไหมดูราชาเขามุมนู้นนะเขายังไม่เลยนะ โอเวกโอเวก โอ้โอเวกไม่มีเนี่ยเฮ้ยได้แล้วว่ะ โอเวกจริงนะครับ เยี่ยมยอด หมดไป200กว่านะได้150โคตรคุ้มเลย ตาย มาอีกยิงอีกดิรออะไร แตกเลย ไม่แตก แตกเลยไม่ยิงแตกเลย ไม่แตก แตกเลยแตกนี่แตกนี่ ไม่แตก แตกไหมแตกเปล่า แตกเปล่า ไม่แตก
ควรได้รับหมว
โอ้โอ้สะกิดราชานิดเดียวดู โอ้โห ไอเวกแม่งไม่คุ้ม บอกเลยฮะถ้าอยู่คนเดียวนะอย่ายิงเวกนะ รอพวกเยอะๆแล้วก็ยิงนะเวก เชื่อผม ผมเรียนมาผม ดู ลองเพิ่มไปเลย2 บาทนี่เป็นไง เป็นไง ปิวเงียบกิ๊บ นี่มีแต่เสียงปืน ดู ขอหน้าฟังหน่อย สวยงามอย่างนี้สิพอคุยกันได้หน่อย200ยิงเสียไป300-400ได้200มาเนาะ ไม่คุ้มเลย1,000จะถึงไหมเนี่ยคุณยังไม่ได้กลับเลย ดู ดูเปิดปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยราชาเนี่ยไงแน่นอนกว่าเนี่ยราชาเอาไปแล้วว่ะ หลังจากด่านนี้เดี๋ยวจะมีมังกี้นะจะไม่ผิด แล้วตรงนี้ยิงไปก็ไม่คุ้มหรอกนะ มันแข็งนะมันแตกยาก
หยุดนะ หยุดนะ
ดูตังค์ลดลงเรื่อยๆมันยิงจุดจ่อไม่ได้มันยิงมั่วๆต้องคนเยอะๆแล้วยิงแย่งกันมันจะโบนัสก็ไม่ใช่นะจริงแล้ว
โอ้ไม่นะ
โคตรจริงๆ
หยุดนะ
ดูจาก400เหลือ300คิดว่าคุ้มอ่ะ คิดว่าคุ้มไหม คิดเอาเอง คิดเอาเองคุ้มหรือเปล่า จาก400เดี๋ยวตอนนี้เหลือ300คุณยังไม่ได้เลย ต้นทุนหนา900ลองกับผมมาล่ะ5 บาท คุ้มจังเลย จริงๆ อุ้ย2,000ว่ะ ขาหนักมาว่ะสวัสดีพวกขาหนัก เข้ามาไม่อยู่เลย
เจ้าสมควรได้รับจากองค์ราชา ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
โอ้ย
จากองค์ราชา
สะใจเอาเงินบาทเลยสะใจนะแบบราชามังกร เขาแน่นอนอยู่แล้ว ดู เดี๋ยว2ก็พอ ตอนแรกว่าจะหย่องนะ หวั่นนิดนิด ไม่มีอะไรจับจับมาจริงเลย นี่ก็แตกยากเกิน ดู มาได้เยอะอะไรเลย เอา เยี่ยปลาจะหมดแล้วกูได้อยู่
เจ้าคู่ควร
เยี่ยม ทุบหน่อยทุบเลยสวยๆตอนนี้แหละปลากำลังเยอะเร็วๆเยี่ยมยอด
จงลงมา
นี่น่าจะโอกาสสุดท้ายของการยิงราชาแล้วนะครับ
เจ้าสมควรได้รับรางวัล
หมดเลย เรียบร้อยฮะ หมดฮะ ออกแล้วฮะเอามา500จะเอาเขากลับเป็นพันเป็นหมื่นไม่มีทางครับเป็นไปได้ยากครับ เจอกันคลิปหน้าครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีจุ๊บจุ๊บ หมด
ปลดปล่อย